สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำโจ๊กไข่ขาวมาฝากกันค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก หรือว่าคนที่ต้องการทานคีโต รวมถึงคนที่ต้องการได้โปรตีนเน้นๆ โดยที่ไม่ทานเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ สามารถลองเมนูนี้ได้เลยค่ะ อร่อยแล้วก็คล้ายกับโจ๊กของเราเลยค่ะ โดยส่วนผสมก็ง่ายมากๆค่ะ เราจะใช้น้ำซุป จะเป็นน้ำซุปผักหรือว่าน้ำซุปเนื้อสัตว์ตามเราชอบใจเลยค่ะ ที่ สามร้อยมิลลิลิตร ต่อไข่ขาว สามร้อยมิลลิลิตร ค่ะ สำหรับคนที่มีไข่ขาวเยอะๆนะคะ สามารถลองเมนูนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำขึ้นตั้งไฟที่ไฟอ่อนถึงไฟกลางนะคะ แล้วก็พอเขาเริ่มร้อนเราก็จะค่อยๆคนเรื่อยๆค่ะ เพราะถ้าเราไม่คนเนี่ยตัวไข่ขาวเขาก็จะเป็นลิ่มนะคะ ก็เราค่อยๆคนไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนค่ะ นี่นะคะ พอตัวไข่ขาวกับซุปของเราเนี่ยเริ่มร้อนนะคะ เขาก็จะเริ่มมีสีขาวๆขึ้นมา เราก็คน ต่อเนื่องเลยค่ะ นี่นะคะ พอสักพักหนึ่งเราจะเห็นว่าซุปของเราเนี่ยเป็นสีขาวเกือบทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็คนต่อจนกระทั่งตัวไข่ขาวของเราสุก แล้วก็ข้นเหมือนลักษณะคล้ายโจ๊กค่ะ โดยสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเติมทั้งไก่ฉีกหรือว่าตับหรือว่าไข่ออนเซนนะคะ ตามที่เราชอบได้เลย รสชาติก็จะอยู่ที่น้ำซุปของเราที่เราใส่เข้าไปค่ะ นี่นะคะ ได้ลักษณะนี้เราจะเห็นว่าเขาคล้ายกับตัวโจ๊กมากๆเลยค่ะ ก็คนต่อจนกระทั่งเขาข้นนะคะ แล้วก็สุกค่ะ นี่นะคะ โจ๊กของเราก็สุกเรียบร้อย ก่อนนำลงก็ชิมรสชาติ แล้วก็ปรับรสชาติให้ได้ตามชอบใจ อาจจะเติมเกลือหรือว่าเติมผงปรุงรสตามที่เราชอบค่ะ จากนั้นก็ตกแต่งหน้าตานะคะ ด้วยไก่ฉีก ไข่ออนเซน หรือว่าอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ เป็นเนื้อสัตว์ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโจ๊กไข่ขาวของเรา เน้นโปรตีนแล้วก็รสชาติอร่อยได้ประโยชน์ทางโภชนาการนะคะ เพื่อนๆลองทำดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ